ผู้ว่าจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานวางพุ่มถวายเครื่องสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยกกต.ปทุมธานีรณรงค์เลือกตั้งสมานฉันท์ในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาเพื่อสร้างจิตสำนึกแก่ผู้สมัครให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสุจริตและเที่ยงธรรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีเปิดอบรมโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีผู้เข้าร่วมกว่าร้อยคนสัตวแพทย์โรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงเตือนร้อนนี้ให้ประชาชนระวังภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าติดตามรายละเอียดข่าวได้จากทีมข่าว แอล ซี News ทาง LC Cable ที วี
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่สี่ครับ วันนี้เริ่มกันที่ข่าวแรกที่ศาลากลางจังหวัดปทุมธานี โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมีการวางพานพุ่มสักการะ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันท้องถิ่นไทยเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันนี้ที่ลานหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหน้าศาลากลางจังหวัดปทุมธานีนายพงศธรสัจจะชลพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานวางพานพุ่มถวายเครื่องราชสักการะและกล่าวถวายราชสดุดีหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าและอ่านสารเนื่องในวันท้องถิ่นไทยผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเปิดเผยว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดให้วันที่ สิบแปด มีนาคมของทุกปีเป็นวันท้องถิ่นไทยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งตำบลท่าฉลอมขึ้นเป็นสุขาภิบาลหัวเมืองแห่งแรกเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยเก้า ปีอันเป็นจุดเริ่มต้นจากการกระจายอำนาจการปกครองและการถือกำเนิดของการปกครองส่วนท้องถิ่นครั้งแรกในประเทศไทยนอกจากนี้ภายในบริเวณพิธียังมีการออกร้านจากทางเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบลต่างๆในจังหวัดปทุมธานีเช่นการจำหน่ายผลิตภัณฑ์งานฝีมือผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆนิทรรศการผลการดำเนินงานและการออกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินจากเทศบาลนครรังสิตพร้อมการสาธิตการทำงานฝีมือการทำหมี่กรอบสูตรโบราณและการแจกปุ๋ยอินทรีย์ตามแนวพระราชดำริจากเทศบาลเมืองคูคตให้กับประชาชนที่มาร่วมงานอีกด้วยข่าวต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดปทุมธานีที่จะเกิดขึ้นในวันที่ สามสิบ มีนาคมที่จะถึงนี้ โดยทางกกต.จังหวัดปทุมธานีได้มีการรณรงค์การเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีของวันนี้ที่ห้องประชุมโรงเรียนปทุมวิไลจังหวัดปทุมธานีพันตำรวจโทปรีชาชูตินันท์ประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานประชุมชี้แจงโครงการเลือกตั้งเชิงสมานฉันท์ในการจัดการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาพร้อมกล่าวคำปฏิญาณจากผู้สมัครวุฒิสภาและร่วมกันลงนามความร่วมมือในการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาพันตำรวจโทสุชาติสุระสัจจะผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดปทุมธานีกล่าวว่าทั้งนี้ในส่วนของจังหวัดปทุมธานีมีผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภารวมทั้งสิ้นเก้าคนซึ่งการจัดโครงการการเลือกตั้งสมานฉันท์ในครั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกแก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งและผู้สนับสนุนผู้สมัครให้ตระหนักถึงหลักการแข่งขันในระบอบประชาธิปไตยและการกระทำผิดกฎหมายเลือกตั้งอีกทั้งเพื่อให้การเลือกตั้งสวครั้งนี้เป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมสุจริตโดยที่ผู้สมัครรับเลือกตั้งจำนวนสามคนและตัวแทนผู้สมัครสองคนพร้อมกับผู้สนับสนุนผู้สมัครรับเลือกตั้งอีกห้าสิบคนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ข่าวต่อไปยังคงเป็นข่าวโครงการดีๆในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานีโดยทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีได้มีการจัดโครงการ ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจัดขึ้นที่โรงแรมแมนฮัตตัน เมื่อเวลาเก้านาฬิกาของวันนี้นางชมัยพรสินธุประสิทธิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่ห้องประทุมมาศในโรงแรมแมนฮัตตันอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีซึ่งมีผู้สนใจเข้าอบรมในครั้งนี้ประมาณหนึ่งร้อยท่านนางชมัยพรสินธุประสิทธิ์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจะมอบใบประกาศโรงงานสีขาวให้กับผู้ประกอบการจำนวนสิบหกแห่งอาทิเช่นบริษัท เค อาร์ เอส Spicy Food จำกัดบริษัทจิราเดลี่จำกัดบริษัทซันโก้ซาฟาร์มไทยแลนด์จำกัดเป็นต้นพร้อมกันนี้ได้กล่าวบรรยายในหัวข้อเรื่องมาตรฐานการป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการจังหวัดปทุมธานีได้ให้ความสำคัญต่อการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทุกๆด้านอย่างจริงจังและต่อเนื่องมาโดยตลอดทางการป้องกันและปราบปรามการบำบัดรักษาตลอดจนการรณรงค์ประชาสัมพันธ์เพื่อให้การแก้ไขปัญหายาเสพติดของจังหวัดปรากฏผลเป็นรูปธรรมและมีความก้าวหน้ามากขึ้นเช่นการเฝ้าระวังเพื่อมิให้ปัญหายาเสพติดหวนกลับมาสร้างความเดือดร้อนได้อีกโดยให้หน่วยงานราชการในทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นพลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดอย่างยั่งยืนหรือแผนการสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบกิจการในสถานศึกษาในครอบครัวและในสังคมซึ่งถือเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้สถานประกอบกิจการเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหายาเสพติดเพื่อชีวิตที่ดีขึ้นของผู้ใช้แรงงานนักเรียนนักศึกษาและครอบครัว ข่าวต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับความห่วงใยของทางเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงที่ได้ออกมาเตือนพี่น้องประชาชนในเขตรับผิดชอบว่าในช่วงฤดูร้อนนี้ระวังภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า สัตวแพทย์หญิงจิราภาสารธรรมสัตวแพทย์ประจำโรงพยาบาลสัตว์คลองหลวงเปิดเผยกับทางผู้สื่อข่าวว่าในช่วงฤดูร้อนนี้จะมีโรคที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของประชาชนทั่วไปคือโรคพิษสุนัขบ้าที่มักมีข่าวกัดเด็กและนำส่งโรงพยาบาลไม่ทันหรือผู้ปกครองมาทราบในภายหลังรักษาไม่ทันจนเสียชีวิตที่สำคัญในช่วงนี้เป็นช่วงที่เด็กนักเรียนอยู่ระหว่างปิดภาคเรียนทำให้เพิ่มความเสี่ยงที่อาจเจอกับสุนัขที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าได้มากกว่าปกติรวมไปถึงสุนัขจรจัดเพราะมีความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคชนิดนี้ได้ง่ายกว่าสุนัขที่มีเจ้าของคอยดูแลอย่างไรก็ตามทางสัตวแพทย์หญิงจิราภาสารธรรมก็ขอแนะนำวิธีการสังเกตอาการเบื้องต้นของสุนัขที่อาจติดโรคพิษสุนัขบ้าได้คือ หนึ่ง จะแยกตัวออกจากกลุ่ม สอง หางจะตกอย่างเห็นได้ชัด สาม ไม่กินน้ำและอาหาร สี่ มีน้ำลายไหลย้อยตลอดเวลา
การสังเกตอาการสัตว์ป่วยอะค่ะคือ สัตว์ที่เป็นโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยคือมันจะเริ่มแรกมามันก็คืออาการจะผิดไปจากปกติก็คือ สมมุติว่าจากที่เคยเล่นกับเจ้าของเป็นปกติเนี่ยก็จะเริ่มปลีกตัวเก็บตัวเงียบอะค่ะหลังจากนั้นก็คือจะเงียบแล้วเริ่มกินน้ำไม่ได้เพราะว่าจะมีอาการทางระบบประสาทแล้วอะค่ะนะคะหลังจากนั้นก็คือเริ่มเป็นอัมพาตนะคะกินน้ำกินอาหารไม่ได้แล้วสุดท้ายก็คือจะเสียชีวิต
ข่าวต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับโครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติดคูคตครับครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จัดโดยนายสุเทพรอดชีวะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคูคต ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากการจัดโครงการกีฬาต้านภัยยาเสพติดและมอบทุนการศึกษาดำเนินงานโดยนายสุเทพรอดชีวะหรือสทออสสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด และเป็นโครงการต่อเนื่องมาทุกปีเริ่มครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก วัตถุประสงค์เพื่อต้องการไม่ให้เยาวชนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงซึ่งผลของการแข่งขันฟุตบอลคูคตครับครั้งที่ สิบเอ็ด ประเภทอาวุโสซึ่งได้รับถ้วยรางวัลชนะเลิศจากนางสุภารมโลทกะนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองคูคตได้แก่ทีมเหมราชถ้วยรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งจากนายทัศนการโลทกะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคูคตและถ้วยรองชนะเลิศอันดับที่สองจากนายอัตพรสังใจสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานีตามลำดับโดยได้รับเกียรติจากสมาชิกสภาเมืองคูคตนายอวยพรรัตนสุนทรและนายทวีขุนทองไทยสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคูคตทั้งสองท่านเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลส่วนการแข่งขันประเภทเยาวชนซึ่งได้รับถ้วยรางวัลจากนายสุเทพรอดชีวะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองคูคตและเป็นผู้มอบถ้วยรางวัลแก่ทีมผู้ชนะเลิศได้แก่ทีมพระสิทธิ์รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งทีมชบาทองรองชนะเลิศอันดับที่สองทีมไก่ภูหลวงป่าในงานยังมีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนของประชาชนทั่วไปในพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตโดยได้รับทุนจากคุณแม่สุดใจรอดชีวะจำนวน ยี่สิบ ทุนและผู้ร่วมสนับสนุนทุนการศึกษาเช่นร้านเซฟอิหลีชมรมคนรักสทออสผู้ไม่ประสงค์ออกนามอีกจำนวนหลายทุนรวมไปถึงการมอบทุนของสทสุเทพรอดชีวะ ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนเทศบาลวัดโพสถผลเจริญผ่านทางผู้อำนวยการโรงเรียนอาจารย์บัญชาชำนาญคิดผู้รับมอบเพื่อการศึกษาของเด็กนักเรียนต่อไปและทั้งหมดคือข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง LC Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนช่วงเวลาข่าวโดย เครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์พ็อกเก็ตนามูลดอนุมูลอิสระส่วนเกินและยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ เป็นสองผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับวันนี้ผมและทีมงานข่าว แอล ซี News ทาง LC Cable ที วี ลาไปก่อนสวัสดีครับ